ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนี้เคยเป็นป่าช้าเก่าที่ชาวบ้านไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปแม้แต่กลางวัน เพราะมีตำนานเล่าขานกันว่าเมื่อก่อนที่ดังกล่าวนั้นใช้เป็นที่ฝังศพของคนตายโหง คนตายทั้งกลมหรือว่าศพไร้ญาติที่ไม่ได้ทำพิธีทางศาสนาที่ถูกต้อง สายลมหนาวที่พัดผ่านพื้นที่กว้างริมหมู่บ้านหนองตีนเป็ด ฝุ่นไงเป็นสีน้ำตาลพุ่งขึ้นสูง เพราะว่ามีรถบรรทุกดินวิ่งเข้าออกโดยไม่หยุดสาย เสียงเครื่องจักร เสียงรถแมคโครดังแข่งกับเสียงนกแสกร้อง และนกเข้าหูแมวร้องโหยหวนอยู่บนยอดไม้สูงในมุมหนึ่งของหมู่บ้านในช่วงกลางคืน ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนี้เคยเป็นป่าช้าเก่าที่ชาวบ้านไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปแม้แต่กลางวัน เพราะมีตำนานเล่าขานกันว่าเมื่อก่อนที่ดังกล่าวนั้นใช้เป็นที่ฝังศพของคนตายโหง คนตายทั้งกลมหรือว่าศพไร้ญาติที่ไม่ได้ทำพิธีทางศาสนาที่ถูกต้อง แต่ว่าปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้ถูกถมเป็นราบเพียง และเป็นที่ตั้งของโรงงานขนาดใหญ่พร้อมกับอาคารอีกหนึ่งหลังที่สร้างเป็นหอพักให้กับคนงาน ทั้งๆที่เจ้าของโรงงานเองก็รู้ดีว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นเป็นป่าช้าเก่า แต่เขานั้นก็ไม่สนใจเลย เพราะว่าเขานั้นถือศาสนาคริสต์ และเขานั้นก็ไม่มีความเชื่อถือในเรื่องผีสางนางไม้หรือเรื่องวิญญาณ ภายหลังที่มีการถมดินเสร็จแล้ว ก็ได้มีการเริ่มลงมือก่อสร้างโรงงานขนาดใหญ่ การก่อสร้างนั้นก็เต็มไปด้วยปัญหาและก็สิ่งลี้ลับหลายๆอย่าง ที่หัวหน้าวิศวกรคุมงานนั้นบอกไม่ถูกเหมือนกัน วันแรกของการสร้างเสาเข็มของอาคาร การขุดเจาะดินเพื่อทำเสาแต่ละครั้งนั้น บางครั้งก็พบโครงกระดูกของคน และอยู่ในบางครั้งนั้น คนงานก่อสร้างก็เจ็บป่วยอย่างกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุไปทีละคนทีละคน มาในคืนที่สองของการก่อสร้างอาคารของโรงงาน ก็มีคนงานคนหนึ่งชื่อว่าลุงคำมา เขานั้นได้นอนที่เต็นท์แคมป์กับเพื่อนประมาณสี่ห้าคน ในคืนนั้นเขาพันว่ามีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งใส่ชุดชาวบ้านโบราณ เดินเข้ามาประท้วงที่หน้าแคมป์ของเขานั้น พวกเขานั้นได้พูดว่า พวกเอ็งมาถมหมู่บ้านข้าทำไม กลุ่มคนเหล่านั้นมีลักษณะรูปร่างจ่อยผอม ใบหน้าเน่าเปื่อย เสื้อผ้านั้นขาดพุย และที่น่าขนลุกไปกว่านั้นก็คือ ลุงคำมานั้นแกไม่ได้ฝันแบบนั้นคนเดียว แต่ว่าเพื่อนๆอีกสี่ห้าคนที่นอนในแคมป์นำกันนั้น เขาก็ฝันเหมือนกัน และอีกอย่างพวกเขานั้นก็มีความเชื่อในเรื่องลี้ลับ และก็เป็นคนที่อยู่ในเขตชนบท พวกเขานั้นนับถือศาสนาพุทธ ดังนั้นพวกเขาจึงได้นำเอาเรื่องดังกล่าวนี้มาปรึกษากันในกลุ่ม ลุงคำมานั้นเขาก็ได้พูดว่า นี่มันไม่ใช่ความฝันธรรมดาแล้วนะ พวกเราจะทำยังไงต่อ ส่วนเพื่อนคนอื่นๆนั้น เขาก็จนปัญญากับเรื่องดังกล่าวนี้เหมือนกัน และสักพักหนึ่ง ลุงคำมานั้นก็พูดว่า เดี๋ยวข้าจะไปหาธูปเพื่อมาจุดขอขมา พอวันขัดไป ก่อนที่จะมีการลงมือก่อสร้างอีกครั้ง ลุงคำมาก็ได้นำเอาธูปนั้นมาจุด แล้วก็พูดว่า พวกข้าต้องขออโหสิกรรมด้วย พวกข้านั้นไม่ได้มีเจตนา และก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะบุกรุก พวกข้านั้นก็แค่คนงานธรรมดาที่ทำตามหน้าที่เพื่อหาเช้ากินค่ำก็แค่นั้น และหลังจากนั้น พวกเขาก็ลงมือก่อสร้างจนล่วงเลยมาสำเร็จ พร้อมกับหอพักอีกหนึ่งหลังที่เป็นหอพักของคนงาน และในช่วงเวลาต่อมาก็ได้มีการเปิดโรงงานอย่างเป็นทางการ โดยโรงงานนั้นได้ทำผลิตเม็ดยางรีไซเคิล คนงานของโรงงานทั้งหมดนั้นก็เกือบสามร้อยกว่าคน แล้วก็ได้มีคนงานจำนวนหนึ่งนั้นที่อาศัยอยู่และก็พักอยู่ที่หอพักของโรงงาน ไอ้เบิ้มเด็กชายวัยอายุ ยี่สิบห้า ปี เขานั้นได้มาจากต่างจังหวัดมาทำงานอยู่ที่โรงงานดังกล่าวนี้ และเขานั้นก็ได้พักอยู่ที่หอพักของโรงงาน มีอยู่วันหนึ่ง ไอ้เบิ้มนั้นที่กำลังจะหลับ เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงนั้นเหมือนกับคนถูกล่ามโซ่แล้วเดินอยู่ และบางครั้งนั้นคล้ายๆกับว่าเสียงดังกล่าวนั้นดังมาจากพื้นดิน ใครกันวะมาทำงานในช่วงกลางคืนดึกๆดื่นๆอย่างนี้ จากนั้นเขาก็ออกไปส่องผ่านประตูหน้าต่าง และก็ไม่เห็นอะไร คืนวันต่อมาไอ้เบิ้มนั้นตื่นขึ้นมาก็อยู่ในช่วงเวลาตีสอง พอเขานั้นได้ยินเสียงฝีเท้าลากโซ่เดินเหมือนกับคืนที่แล้ว แต่ในครั้งนี้เขารู้สึกเหมือนว่ามันถูกกดดันอะไรบางอย่าง พอเขาเดินออกไปคนเดียว เขาก็เห็นเงาอะไรบางอย่างที่เป็นเงาคล้ายกับเงาของผู้ชายที่เดินอยู่ข้างนอก เฮ้ย ใครกันนะ ไอ้เบิ้มมันร้องตะโกนถาม จากนั้นเงาของผู้ชายดังกล่าวนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามา และใบหน้าดังกล่าวนั้นแทนที่จะเป็นใบหน้าของมนุษย์ แต่กลับเป็นใบหน้าที่มีแต่โครงกระดูกคล้ายๆกับเป็นหัวกะโหลกของคนที่ไม่มีเนื้อไม่มีหนังอะไรไอ้เบิ้มที่เห็นอย่างนั้นเขาก็พะเงิบหงายหลังแล้วก็รีบวิ่งเข้าในหอพักทันที ไอ้เบิ้มนอนไม่หลับทั้งคืนแล้วก็ไม่กล้าปลุกเพื่อนๆ พอตื่นมาในรุ่งเช้าไอ้เบิ้มนั้นก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองได้เห็นในเมื่อคืนนี้ให้กับเพื่อนๆที่นอนอยู่ในหอพักด้วยกันนั้นรับฟัง เพื่อนคนหนึ่งมันได้พูดออกมาว่า เออ มึงเพิ่งเจอหรอ พวกกูเจอมาตั้งนานแล้วและเสียงที่เมื่อคืนนี้พวกกูก็ได้ยินเหมือนกันแต่พวกกูนั้นทำเป็นไม่ได้ยิน พอเรื่องราวดังกล่าวนี้ได้ถูกแพร่ออกไปทั่วโรงงาน หัวหน้าฝ่ายบุคคลนั้นก็ได้นำเอาเรื่องดังกล่าวนี้ไปเสนอกับเจ้าของโรงงานที่เป็นประธานใหญ่ ว่าอยากจะให้มีพิธีทางศาสนาทำบุญใส่บาตรอยู่ที่โรงงานของพวกเราเพื่อว่าจะให้พนักงานอยู่ที่หอพักและพนักงานอื่นๆนั้น สบายใจ ดังนั้นทางประธานใหญ่ของโรงงานนั้นจึงได้อนุมัติให้มีพิธีดังกล่าวเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความสบายใจ และพิธีดังกล่าวนี้ก็เกิดขึ้นที่โรงงานในอาทิตย์ต่อมาโดยพิธีนั้นจะได้มีการตั้งกองบุญเก้ากองและก็ได้เชิญพระมาสวดพิธีทำบุญใส่บาตรโดยมีพนักงานของโรงงานนั้นเข้าร่วมกันทุกๆคน ซึ่งจุดประสงค์ของพิธีดังกล่าวนี้ก็เพื่อทำบุญอุทิศกุศลให้กับวิญญาณและก็ผีที่ไร้ญาติอยู่ที่โรงงานดังกล่าวนี้ไปสู่ภูมิที่ดี และหลังจากวันนั้นมาพวกเขาก็ไม่มีใครพบกับสิ่งลี้ลับหรือวิญญาณดังกล่าวนั้นและก็ไม่มีใครฝันเห็นผีหรือฝันเห็นวิญญาณในโรงงานนั้นอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ถ้าถูกใจขอคนละหนึ่งไลค์และก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ